สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาวไทยเผยเส้นทางรักกับหนุ่มต่างชาติไม่เปลี่ยนใจ แม้สามีค้นพบตัวเองแล้ว ผู้ใช้ TikTok คุณมารินดาบรัส หรือคุณมารินดา สาวไทยที่ได้แต่งงานกับสามีชาวต่างชาติ ที่ถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนไปแต่ใจเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลง โดยเธอได้อัปโหลดคลิปวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวชีวิตคู่ของเธอ พร้อมกับข้อความที่ว่า เรื่องจริงในความทรงจำดูจบจะเข้าใจค่ะเพื่อนๆ โดยในคลิปนั้นจะเห็นว่าเริ่มต้นนั้นทั้งคู่ก็คบหากันแบบสามีภรรยาทั่วไป แต่พอนานไปฝั่งผู้ชายก็เริ่มรู้สึกถึงความต้องการของตัวเองว่า อยากที่จะเป็นผู้หญิง เขาจึงอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการข้ามเพศไปเป็นผู้หญิงในที่สุด ถึงแม้ว่าตัวของสามีจะเป็นผู้หญิง แต่ทั้งคู่ก็ยังคบกันอยู่ อยู่ด้วยกัน แม้ในใจลึกๆจะคิดถึงสามีคนเดิม รวมไปถึงเล่าเพิ่มเติมว่าตัวสามีของเธอรู้ตัวว่าตัวเองต้องการเป็นผู้หญิง ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก แต่โดนปิดกั้นทางสังคม ใช้เวลานานกว่าจะแสดงออกแบบนี้ และเธอยังเสริมอีกว่า ถึงทั้งคู่จะเป็นสามีภรรยากัน แต่ถ้าตัวของแฟนอยากจะไปเดทกับหนุ่มๆ เธอก็สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันและกัน เรียกว่ากลายเป็นเรื่องราวสุดซึ้งและเป็นไวรัลไปทั่วโซเชียลมีเดีย โดยมีผู้เข้ามารับชมคลิปของเธอมากกว่า 1.4 ล้านครั้ง มีผู้ที่กดไลค์ให้กำลังใจเธอมากกว่าแสนครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ